มันจังซี่เอง
จุงกะสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
เอา
บ้องบ่ายสุขุสุคน อยู่กับสาวดั้มซิ่ง
เนาะ
คือเก่าค่ะพี่น้อง เสียงกบห้อง คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว12 ล้อ 12 ล้อพาเพลินค่ะ มื้อนี้เฮาก็ได้สั่งเสื่อมฝีมืออาชีพมาจากกรุงเทพมหานครค่ะ
เดี๋ยวให้มันดู
วันนี้ช่างเชื่อมมาจากกรุงเทพเลยค่ะนี่
ฮะ
นะ
เออนั่นแหละ
ยานยาน
ไป
โอ้ยเอาเจอ
มันมีจังหวะดึงออกโอ้ยมาฝากของกู
เลื่อนยังลวดยังอยู่ ลวดยัง
ดึงไป
รถออน ฮะ
เอาอันนี้เสียตัดเลย
ธรรมดา จังมิ่นปูอัดปูเอก
ตัดขามัน เออ
เออนี่ผู้ใดถามว่าเอาลวดหยังเชื่อมนี่เด้อค่ะนี่ลวดเชื่อมให้เบิ้งนี่
8 มิล
เบิ้งเอาพี่น้องนี่ลวดเชื่อม
โอ้โหเขาเบิ่งว่าลวดเชื่อม
เขาถามเนาะเอาป้าเราใส่ลวดหยังเชื่อมเหล็ก
ลวดออก
จ้าลวดออกถูกต้อง
บอกเขาเจ้าเนี่ย
ถูกต้องนะคะ
อะไรมาอะไรคนเงา
เขาจดไว้อยู่ เขาถ่ายรูปไว้อยู่
ยาวเท่าไหร่
เดี๋ยวไปดูเสี่ยเบียร์เชื่อมกันบ้างค่ะฝีมือเชื่อม
3 เมตร 60
สิจวดบอเอา อันนี้เขากำลังจับมุมอยู่นะคะ จับมุม แต้มเป็นจุดเป็นจุดไปก่อนเนาะไล่เหล็ก ใหญ่มันอ่าให้มันเสมอกัน
2 เมตร
อันนี้เราก็มาดูผู้บ่าวไออ่อนเชื่อมกันบ้างเด้อ ถุงมือบ่ใส่พี่น้อง ยังสีเลย หนังหนาค่ะ วันนี้เชื่อมสองคนเลยงานเดินแน่นอนค่ะ อาจจะบ่ปันไดเด้อยานไฟตก ลากกันยาวๆเลยนะนี่ ระวังแสบตาเด้อพี่น้อง
ล้างเครื่องเนาะ
ล้างเครื่องนะเชื่อม
เชื่อมเลย
เชื่อม
มัน
แม่น เชื่อมล่างกัน เชื่อมล่างกัน
เชื่อมล่างเดี๋ยวนึกเดี๋ยวก็จะว่าเอา
เคาะขี้เขาเบิ่งแน่เคาะขี้นะฝีมือสุดยอดวะ
ฮะ
เคาะขี้นะ
โอ้ยมันห่อนไม่ค่อยยากนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยู่บ่บัดนี้
ฮะ
อยู่บ่
อยู่
ดี
จักมือ
อยู่จักมือพี่น้อง
อยู่จักมือรถนะอยู่จักมือนี่เฮ็ดแล้ว
เดี๋ยวก็ขายเนาะ
เออ
เอออยู่จักมือรถนี่คันนี้
เออหาทำไมมันได้ก่อน
นี่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงเนี่ยรถแรงมึง
ผู้ใดเชี่ยมวะมึงนี่วะ
โอ้ยเขาเนี่ย
ปลาเหลาแท้ๆมึงเนี่ย
ขายล้านสอง
ไล่ไปจากข้างหน้ากันเลย
ผู้ใดอยากมาฝึกเชื่อมกับมาได้อค่ะ12 ล้อคันนี้รับอันฝึกงาน เรียนรู้งานค่ะ
แข้งมาหาตลอด
หา
บอกกันเนี้ย ฝึกแข้งนะฝึกแข้ง
ฝึกแข้งหยัง
แข้งเยียนแข้งหยังน่ะมาหาตลอด
อ๋อ ได้เบิด รับสอน
โอ้ยบอกพลายเมียมากคือเนาะ
ฮะ
น้องบอกพลายเมียมากคือเนาะอุ้ยว่าจะหยอกเขา
ทำงานแหน่เขาว่าช่องไผช่องมันเนาะ
เออพอเล่านี่ล่ะ
ก็เว้าไทยแน่ล่ะเนาะก็อยากเป็นคนไทยแน่เนาะ อันนี้สร้างมาจาก LA เด้อค่ะนี่ มาเชื่อม12 ล้อโดยเฉพาะ ค่าโตนี่ก็30,000กินน้ำกัน ค่าแรงนี่กินน้ำกัน โอ้คันว่าเมาหนึ่งนี่ค่าแรงมันบ่เบิดหลายซ้ำได้ปูคันว่าเมาหนึ่งเจ้านี่
มึงหนึ่งเขาเมา
กินเบิดมือยังบ่เมาแต่ว่าเมาหนึ่งนี่ยากอยู่เด้อนี่
ขึ้นสักหัวขึ้นมาว่าสองสามขวดมันบอก มันขึ้น มันเปิดเพลงดังอีก
อันนี้คือบอกเลขเด้อพี่น้องไปซื้อเอาเลยนี่
มึงเอาได้ละสร้างก็สร้างออกแบบนี่มันเพื่อหน้ามันขาขึ้นห่างตาสร้างออก
สำบายคักคุณ เบิ่งเอาเด้อลูกเขย หลวงพ่อเฒ่าเจ้านั่งนี่ มาดปัญญัง
คนออกแบบเนาะ
เอ้ยคนออกแบบ
โอ้ยมันตกใส่หน้าผากเลยเฮา เจ็บตากันไม่นี่หรอก เอก มึงก็บอกสอรอจ้องเบิ่งคักๆแน่ว่าเขาว่าจังไดเป็นจังได
นี่ เอาพอที่ลอยห้าเจ็บตายี่ ไม่ได้กินไข่ดาวเจ้า
ยามได้บ่ได้คุยกับผัวแล้วผัวอยู่ว่าผัวตีขี้เลยหรอก
อันนี้ก็แผนกเคาะขี้ค่ะ ฝุ่นอัพแป้งลวดถูอย่างดีได้พี่น้อง
ว่าจะเรื่องเสียน้ำไม่เรื่องเสียแล้วก็รอ
เสื่อมอยู่ค่ะบอเสื่อมง่ายเสื่อมอยู่ คนตกอีกแล้ว โอ้แต่สีสวยนะนี่ เงาเลยอ่ะขึ้นกล้อง เป็นคล้ายกันในราคาอยู่ กล้องดีเนาะขึ้นกล้องเนาะ งามอยู่เว้ยมันเหลี่ยมดีเนาะ
บ่ทันเคลือบ
ขนาดว่าท่านเครื่องมันยังเหลี่ยมอ่ะ
แม่ก็ไปก็มาอยู่
ว่าเอาขึ้นก่อน
วันนี้งานก็จะเดินไวอยู่นะคะนี่ ถ้าไฟไม่ดับนะ ปกติ ฝนตกนี่ไฟต้องดับเลยค่ะแถวบ้านซอลอน ถ้าไฟบ่ดับกะสิ โอเคอยู่พี่น้อง ให้เชื่อมกะ โอ้ไผกับไผแล้วเนาะ พี่น้องเบิ่งผ่านโทรศัพท์ระวังเจ็บตาเด้อ <laughs> คนไทยนี่แล้วเนาะ ดูล้อค่ะเงาวับเลย พ่นสีกระทะนะ งามงามงาม ควันมาฝั่งซอโล่พอดีเลย
เฮ้ยเอาบางๆเลยดิ เยี่ยมหลาย
บางเลยด้วยเหรอ
โอ้ยมึง
อันนี้ก็ต้องเจียรอยเชื่อมอีกนะ
ลากเร็วกว่านั้นนะดิ
มันยังสีงามพี่น้องเดี๋ยวโซโล่สีมาถ่ายอีกช็อตหนึ่งเด้อ
แม่นบ่
เก็บรายละเอียด
ต้องหัวตีเอามา
เพื่อนมาเก็บรายละเอียด
เรื่องมึงเขาเรื่องเลย เขาเต็มหลุม
นี่เด้อ อันนี้ของผู้ใดเชื่อมนี่90ผู้เอกโอ้อาจารย์ปูใส่90อินเวอร์เตอร์ อันนี้เชื่อมแบบนี้โอ้ย เชื่อมยากเลยค่ะต้องฝีมือหอดอีหลีเด้นี่ กว่าจะมาเป็นคันนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ลำบาก ถ้ามีเงินกับว่าลำบากพี่น้อง ไปซื้อออโต้ที่เขาเฮ็ดแล้วพุ่นค่ะ บางคนก็ว่าเสียเวลาทำมาหากินนะคะ ไปซื้อคันที่เขาทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว มันก็แม่นค่ะมันก็เสียเวลาอยู่แต่ว่าคือว่าช่วงนี้คือไม่มีงาน ช่วงนี้ไม่มีงานหน้าฝนเขาก็ทำรถไว้ใช้เอง ไปซื้อเขานั้นไม่ได้ถือใจหรอกพี่น้องเอ้ย ทำเองนี่แหละค่ะ ช้าแต่ชัวร์ มั่นใจนำเฮ็ดรถเองไง
ครับผม แล้วไม่เกิดมาหรือมั้ง
แล้วจะไปถามความรู้สึกเสียเบียร์เป็นจังได
เออไม่เกิด
เด้ ห้อยบอกเบียร์บ่
แมน
เอา ได้กระเจียอีกแม่นบ่
แบบเจ้าของปุ๋ยวะ
เดี๋ยวไปเบิ่งของปู่เอกทั้งพุ่น เรียบบ่
เหลือเกียร์
เลือดเจียนั่นแหละ อันนี้ช่างวิศวะสร้างออกแบบ โฟร์แมนตอนนี้ ถามความรู้สึกเสี่ยเบียร์แหน่เขาว่าเฮ็ดแบบนี้มันเสียเวลา
ฮะ
เสียเวลาทำมาหากินไปซื้อเอาคันที่เขาเฮ็ดแล้วโลด ถามความคิดเห็นเสี่ยเบียร์แหน่ว่าจั่งใด
เฮ็ดจั่งใดสิมีเงินไปซื้อ
เออ ซ้ำนี่
เออ
อะพี่ ไปซื้อที่เขาเฮ็ดแล้วมันสิดีซ้ำนี่บ่ ฮะ
ฮะ
มันสิได้ดังใจเจ้าของแบบนี้บ่
บ่มันบ่ถูกใจเนาะ
มันบ่ถูกใจค่ะ
เออมันต้องสเต็ปเทพอ่ะ
แม่น ก็ถามว่าเสียเวลาบ่กันนิดนึงเนาะแต่ว่าเขาก็บ่
โอ้ยฝนตกแบบนี้เจ้าสิเฮ็ดงานทางใดพี่น้อง
นั่นล่ะแม่นค่ะ
เฮ็ดไว้ให้เด็กน้อยเบิ่งไว้ซั่นละ
ครับ อันนี้เขาเรียกว่าฝึกอาชีพแม่นบ่ ฝึกฝีมือ
เดี๋ยวมันสิลืมนะ
มามันสิลืมมันต้องเรื่อยๆค่ะเฮ็ดเรื่อยๆ
โดนๆต่อครั้งนึงสิลืม
ฝึกฝีมือไปในตัว ฝึกอาชีพไปนำกัน แล้วก็ให้เด็กน้อยทีมงานมีงานเฮ็ดนำค่ะ แม่นบ่คะมัก
เนี่ย
แม่นบ่
หยังใช่ไหม
เออเนาะ
นั่น
ลุงเขาบ่มาลุงมื้อนี้
ฮ้อน
ฮ้อนต้นอาเพียเขากำลังเชื่อมแล้วมึงนึงนี่
โอ้โห
<laughs> นั่น
ฮ้อน
ได้ขอออกว่า
ออกแล้ว
เฮ็ดหยังมื้อนี้ พ่อเฮ็ดหยัง
โอ้โห
โอ้โห เชื่อมแม่นบ่
เอ็มลอยเอ็มลอยเอ็มลอย
เชื่อมแม่นบ่ มึงเชื่อมโชว์กันนะอาชีพเรื่องเอ็มร้อยมึงเลย
เอ็มลอยเอ็มลอยเอ็มลอยก่อนนะ
โอ้ยมึงไปเชื่อมให้อ้ายเบิ่งก่อนอาชีพเรื่องเอ็มร้อยมึงเลยมื้อนี้ ไง
เอ็มลอยเอ็มลอย
บ่แสดงให้บ่มีเอ็มร้อยเด้อมื้อนี้เด้อ้
โอ ยนั่นนี่เลยเจอเรื่องเลย
ไปเก็บไปเก็บนั่นของที่เชื่อม
นี่มันเอ็มลอย
ต้องไม่น่าแสดงให้นะแม่พี่น้อง
อ่ะ
คุ้มค่าเอ็มร้อยนะแม่น่ะ
ราคาหรอกเอ็มลอย ไปสิให้มาให้กินน้ำ
มึงแต่มึงไปเซ็นไว้ยังไม่ทันไปจ่ายเงินอยู่ได้นั่น เขาด่าเหรอว่านี่
เปลี่ยน
ช่างออกแบบหาง
ครับ
เลขงวดนี้บ่ ปลาเราปิดคลิปให้แน่นี่ ปลาเรานี่
มันยัง
ปิดคลิปแน่
โอ้ย ปิดยังดอกเว้ย
แล้ว
บ่ปิดบ่เป็นดอก
บอกคืออีมิวแหม
ยังก่อให้มันมาอย่างนี้
กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้หนูด้วยนะคะ ส่ำนี้ละพี่น้อง ไปก่อน ฟ้าเหลี่ยม